สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม บ้าน ราคาหลักแสนนะครับ อันนี้ แค่หลักแสนนะครับ เดี๋ยว ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่าบ้านหลังนี้ใช้งบเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ถึงสามแสนนะครับ จะบอกว่าบอกไว้ก่อนว่า บ้านหลังนี้ไม่ถึงสามแสนนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ เป็นประตู ประตูนี่ไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นฝ้า ฝ้า ใช้เป็นฝ้ารู ระบายอากาศนะครับ อันนี้ จะเป็นข้างบ้านของเรานะครับ เนี่ยจะยื่นออกมาแค่นี้เองนะครับ ไม่ถึงเมตรนะฮะ ยื่นออกมาแค่สี่สิบเซน เป็นบ้าน บ้านหลังนี้ผมดูจากใน ช่อง YouTube นะครับ เอาแบบมาจากใน YouTube เลย แล้วมาทำ อันนี้เป็นพื้นที่เราเอาปูหน้าบ้านนะครับ เป็นพื้นปูลาย ลาย สีน้ำตาลนะฮะ อันนี้เป็นประตูนะครับ ประตู ประตูอันนี้ผมทำมาแบบ ซื้อมาแบบสำเร็จแล้วนะครับ ไม่ต้อง ไม่ได้ให้ช่างมาตัดนะครับ อันนี้เป็นภายในบ้าน ห้องสามเมตรกว่าเองนะครับ เป็นแบบแปลนแบบประหยัดนะครับ ผมร่างขึ้นมาเองนะครับ ทำขึ้นมาเองนะครับ เขียนแบบให้เขาให้ช่างเขาทำให้นะครับ คือเราต้องการห้องเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำกี่ห้องนะฮะ บ้านหลังนี้จะมีสองห้องนะฮะ สองห้องนอนนะฮะ อันนี้เป็นภายในห้องห้องโถงนะครับ เอาไว้นอนดูหนัง อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำ ในบ้านนะครับ แล้วก็มีห้องครัวเล็กๆนะ หนึ่งห้องนะครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับ มันจะรกหน่อยนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บกวาดอะไร อันนี้จะเป็น จะเป็นอีกห้องนึงนะครับ อันนี้เป็นห้อง ของ ลูกชายนะครับ ทำไว้ให้ลูกนะ หนึ่งห้องนะฮะ อันนี้เป็นรอบๆบ้าน อันนี้เป็นห้องของของผมเองนะฮะ อีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ก็จะ รกๆหน่อยนะครับ แต่ก็ ใส่ได้นะครับ เตียงก็ใส่ได้นะครับ มีใส่เตียงได้ ใส่ตู้ได้นะครับ ห้องนี้จะ จะ จะสองเมตรกว่าสามเมตรนะครับ สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะฮะ ก็ ก็ ก็อยู่ได้นะครับ เข้าได้ มีเตียง มีอะไรใส่ได้ นี่เป็นภายนอกนะ แล้วก็ติดม่านติดอะไรให้ อันนี้เป็นหน้าบ้าน ก็จะรกหน่อยเพราะพื้นที่มัน มันอาจจะไม่พอนะครับ แล้วก็ต้องเอาไอ้เครื่องซักผ้ามาไว้หน้าบ้าน <laughs> ก็มีโครงการว่าจะต่อเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะใช้ไว้ที่เป็นที่เก็บของนะฮะ จริงๆนะครับ บ้านหลังเนี้ยที่ทำนะครับ แค่ใช้เงินทั้งหมดนะครับ ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ คือได้บ้านหลังนี้เลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น นะฮะ เป็นบ้านงบน้อยนะครับ หลังน้อยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ดูแบบจากใน YouTube เลยนะครับ ใครสนใจก็